มันตื่นแล้วมันตื่นแล้วมันตื่นแล้ว
โอ้โห
ไอ้เหี้ยน้ำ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 ตื้อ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 
ไม่เอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยน้ำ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 ดึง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 ใคร
ใส่ขยี้ใจ
เฮ้ยสโมเดอร์ลัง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 
ใครเล็งใครกันแน่ใครเล็งใครกันแน่มาดิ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 เอาดิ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 
สโมเดอร์รังสโมเดอร์รังอุ้ยสโมเดอร์ตายสโมเดอร์ตายอ้าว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 แปลก
เอาเดี๋ยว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  อ๋อ
ช่วยด้วย
ด้วย
เฮ้ยเฮียเฮียอะไร ที่หมายละเรือโลมาก ที่หมายละออฟถอยด้วย โอ้โห ไอ้เฮียแม่งมา สวยสวย
เฮ้ยคามิลาไปคามิลาไป โอ้กูเร็วแค่นี้ว่ะเพื่อน
ไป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  สวยสวยเออสวย
ใช่ไหม
ตามกอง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  เฮ้ยช่วยหน่อย
ไม่เป็นไร
ครับสวย จำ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  จำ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  สวยเออสุดท้ายก็ได้เออหิวอะไรหิวหิวดิ
ไม่เล่นบน ไม่
ไม่แตกไม่แตกเอาไม่แตก
ไม่กูจะฆ่ามันกูไหวกับมันไหมวะ กูกูไหว
กูกำลังกูกำลังไปกูกำลังไป
กูกูไหว ไม่ต้องมาบอก คอยดูเลยความสำเร็จของเพื่อนมึง คือความภาคภูมิใจของกู เฮ้ยไม่โดน ไม่เป็นไรบอก
กูกำลังวิ่งไปกูกำลังวิ่งไป ได้ได้ได้ต่อต่อเอาสุดเอาสุดได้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 สวยสวยสวยเอาอีกอีก
ยี่
นี่แม่งกลัว
อีเหี้ย
อย่ามาปวด
กลัวเหี้ยกลัวกลัว
รีไว
การจะเอากลับโดยด่วน เฮ้ยเฮ้ยออฟ
เฮ้ย
กูเอาไป ไปนะ
โอ้
เอาได้นะถ้าจะเอา
โหมันหนีเร็วมากมาก กว่ารับเรา
โอ้ยอุโดนอันติไอ้สัตว์
กินไม่ได้วะ
โอ้ยแม่งตีกูตายก่อนตายสวย
ไม่ใช่กันผมพี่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 
กูตาย กูตายห้าตัวเลยวะเอาได้นะ
โอ้ไม่มีกูไม่มี skill พุ่งเข้าไปหามันเลยดิ
เอ้ยน้ำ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 หลับแล้วน้ำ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 ไอ้ไอ้สัสไอ้เหี้ยหลับจริงไอ้
อะไรวะไอ้เหี้ย อะไรวะไอ้เหี้ย
หลับจริงหลับจริงหลับจริง
ไอ้เหี้ย กูว่าเราเดินมาช่วยกู
อ๋อมึงทำ
อ๋อ
กูดูเรื่องมันไอ้น้ำตื่นน้ำน้ำเกิดแล้วน้ำน้ำ
มึงหลับ
อ่ะอ่ะอ่ะ
น้ำ น้ำ โอ้ยตื่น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 ตบหน้าตบหน้าตัวเองเว้ย
โอ้โห
ไปล้างหน้าก่อนกันนะเพื่อน
ไอ้เหี้ยใครมาเข้ามาเล่นเกมมาเพื่อน น้ำตื่นเกิดแล้วเพื่อน
ง่วง ง่วงง่วงก็ไปนอนไม่ไหวก็พักก่อน
เอ้า ไอ้หลับในจริงว่ะไอ้เหี้ย ใครวะ
กูขำไม่กูจะตาย
โอ้กูเลือกเดินมาช่วยกู อ๋อหลับในไง
อ๋อ
บอกมึง
ไปโดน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 เฮ้ยเฮ้ยน้ำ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 ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย เฮ้ยเกิดเกิดเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เอาหลับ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 
เกิดอะไร โอ้อ้าว
หลับเอาอีกเอาอีกดิ
เอ้ย เฮ้ย
มาได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้หลับ ให้หลับตามเพื่อนกูเฉย
หลับตามเพื่อนกูเฉยไอ้เหี้ยแม่งน็อกเหมือนกันดีกว่า เฮ้ยเอาจริงเอาจริงเอาจริง
โดน นอกนอกนอกระยะไปไปไปนอกระยะเมื่อกี้
เด็กแว้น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 
สวนสู่
เฮ้ยหมั่นไส้วะ
มันบ่แม่นว่ะเพื่อนเพื่อนมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันผิดอะไรเหี้ย
เอ้ ย เอ้ยหลังหลังหลัง
โอ้ฝั่งกู
อย่ายิงกูเลยพี่
ไม่เรียกกำลังไปเรียกกำลังไป
โอ้โ
เฮ้ยมันตื่นแล้ว
มากี่ตัวเนี่ยไอ้เหี้ยเออ
ห
ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
โอ้โห
ไอ้เหี้ยน้ำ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 ตื่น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  ไม่ตาย มันเป็นไปได้ไงกันครับเนี่ยคุณผู้ชม
เริ่มเกิดการก็ความ
เอากูลงไป
ไม่มีหรอก
เฮ้ยโดนสวย จำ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 ตีเออจำจำ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
แล้วมาแล้วบรมาแล้วบรตีมัน เฮ้ย ไม่ถึงสักทีเว้ยไอ้เหี้ยมันไกลยังอ๋อมังกรมังกรมังกรหลับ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 น้ำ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 
เอา
น้ำน้ำมึงเป็นบอทหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเลยบนสองเลยบนสอง
ไอ้ยังเป็นบอทหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่เพื่อนกูนี่
ตัวแจกตัวแจกคิวจัด
เขา
กูบอกนะ
ไอ้มึงไอ้ยี่ต่อสู้ปีศาจไอ้ตัว
เฮ้ยไปละ <laughs>
ออฟเอสมอลเดอร์มานะ
ไม่กลัวมาเด็กอันติจะได้ละ
โอเค
พร้อมสู้เว้ย เฮ้ยคีบเห็นกูได้ไงเฮ้ย เว้ยอย่ากู
หมอกสแต็ก
ได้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  เฮ้ยเฮียรอดด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปไปฆ่ามันสวยไป
ไหว
ไป ไป ไปอุ้ยตายข้างกูเลย
ช่วยด้วย
ตายข้างกูเลย
เราแต่เราจัดการเด็กแว้นก่อนได้ไหมเด็กแว้นเด็กแว้น
กำลังไปกำลังไป
เฮ้ยตื่นแล้วเหรอตื่นแล้วเหรอตื่นแล้วเหรอ
ไม่
กำลังไป
ตื่นหรือเปล่าตื่นหรือเปล่า
จัดการเอง
กำลังเด็กแว้น
ตื่นหรือเปล่าตื่นหรือเปล่าตื่นหรือเปล่า
เฮ้ยเด็กแว้นเด็กแว้นเด็กแว้น
ตัวละครลับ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 มาแล้วตัวละครลับมาแล้ว
เฮ้ยตื่นแล้ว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  ดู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 เฮ้ยตื่นจริงตื่นจริงตื่นจริง
ตื่นแต่ไม่พูดนะ
เอา
ไปหมอก
มันอยู่ล่างอยู่ล่าง น่าจะกำลังขึ้นไป มาแล้ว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  เอาเปล่า
เอาเรื่องก่อนเอาเรื่องก่อนเอาเรื่องก่อนมา
กูมีวับแดงแล้ว โอ้ อ๋อเมียตาย
รออยู่รออยู่
ทำไมกูเล่นไปด้วยแล้ววะ
สวยสวยสวย
ปอมเอ้ยไปไปไป
วีรักไม่ตายวะ
ไม่ดิไอ้เหี้ย skill ไม่โดนนี่เกือบตายแล้วไอ้เหี้ย
ไปเคลียร์คลิปให้หน่อยดิ
ต่อตัวไปนะ
เหลือไว้ทำเหี้ยอะไรแค่นั้นแหละ
กูจะปามีดสุด
มากูปามีลูกป่องลูกแป่งมาแล้วกูมีป่องแล้ว
อะไรคือลูกป๋องลูกแผงวะอ๋อสกิลลูกป๋องลูกแผง่
นี ลูกป่องลูกป่องลูกแป่ง
ไล่รอบไล่เลยไล่เลย
เฮ้ยสวย
เฮ้ยเรียบร้อยเฮ้ยวับติดเรียบร้อย
โดนโดนกู
ไอ้ เรียบร้อยวับติดก็เสร็จไปดึง
อุ้ยตานี้กูโคตรโหด
จริงออฟจริง
กูภูมิใจว่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปพูดกับผี
เอา นั่นตัวปลอม
เอ้า อะไรน้ำตัวจริงไปไหน
มามา มาได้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 
กูต้องรู้สึกไงวะกูเจอปัญหาเนี่ย
กลับมาเถิดออฟเอ้ยเหมือนได้ยินกู
เน็ตหลุดเพื่อน
เรียนหรอ
ตามไปมิดสวย
บอกสวยเพื่อน โดนเพื่อน
เอ็ดเดียวกับสมูเดอร์กำลังลงไปนะ กูกำลังไปกูกำลังไปกูอยู่ไกลมาก
สวยอ๊อฟ
เอาเชี่ยป้อมยังอยู่เหรอ
อยู่อยู่อยู่
เนี่ยตายแล้ว โอ้เนื้อไป
ไอ้เหี้ยอันติแม่งขัดฟิวจัดไอ้เหี้ยมึงต้องมีอันติสักอันหนึ่งนะไอ้เหี้ย ไปไปชาร์จกัน
ดับเบิลยิงไม่โดน
เรียบร้อยเปิดโกลมาแล้ววิ่งใส่ป๊อปเลยวิ่งใส่ป๊อปเลยใส่ป๊อปเลย
ไม่
<laughs> ตัวนี้ก่อน
ได้ไอ้เชี่ยนี่ก็ได้
โอ้ปาไม่ติดคลิปปาไม่ติดคลิป
เอ้ยอย่าวิ่งหนีกูไอ้
ปาผ่านป้อมได้นะปามีด
ไอ้เจ็บ เกิดให้มันอ่ะแต่เพื่อนมันเกิดอุ้ยอะไรอ่ะ หนีดีกว่า
หมอกสลีปหมอกว้า
เฮ้ยปาไปถึง กูไปขวา
โอ้โหอีดอกนี่แม่ง
มังกรไหมยิบจบ
มังกรแล้วกันไอ้เหี้ยมังกรมังกรเลยมังกร ไอ้ห่ารักเหี้ยมึงลองตัวนะกูเอาแต่มึง
เฮ้ยกูมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย กูไปไกลจัง กลับดีกว่า
นะไปแล้วเพื่อนกูหลับไปแล้วเพื่อนกูหลับไปแล้ว
เอ้า
เอากูดูให้เอาเลยเอาเลย
เอานะได้นะได้นะได้นะ
ปาจริงๆ
ใช่ไหมแล้วกู โอ้โหไอ้สัตว์
โอ้โหมันมีสแต็กเหรอ
เอ้ย เออ
กูไม่มีอันตีว่ะเนี่ยละ
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยมันโดนรักคนเดียวเลย
อย่าทำผมพี่
เหี้ย
พี่ อุ้ย
เอาเว้ยเอาเว้ยกันป้อมเว้ยนี่
เฮ้ย นี่นี่นี่
นี่
นี่
เอาแล้วนี่เอาดิเอาดิกล้าหรือเปล่ากล้าหรือเปล่ากล้าหรือเปล่า
นี่ นี่นี่นี่โอ้ยมันแรงยังอะ อะ
เอาหลับ
What the fuck
หมอบหมอบหมอบ หมอบหมอบ
เครื่องดับเหรอเมื่อกี้
เอกำลังมาดีเลยไม่หลับแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้น่าจะเครื่องดับเมื่อกี้น่าจะขึ้นแบบ
ไอ้เหี้ยนู่นตัวนู่น
น้ำยืนรับป้อม
กูปาโดน
ยิงวัววะ
กูปาโดน เฮ้ยกูปาโดนกูโคตรเก่งไอ้เหี้ยนี่มันมนดูไฮไลท์แหลมแหลม
มีสลีปนะไม่มีแฟลชอะ
เอายิงป้อมนอน โอ้ย
ถอยมาได้หรือไม่ อะไรมันสโลว์วะ
ไปหมอก
สวยเพื่อน ไปต่อเพื่อน
กลับบ้านกลับบ้านกูกลับบ้านกูเองกูเอง
โอ้ยกูร้อน
แทงอยู่แทงอยู่เอาดิ
ตีอยู่ตีอยู่ถอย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 
กูเดิน กูไล่อยู่กูไล่อยู่ ชิวเอาไปนะ เอาเอา โหไม่ได้วะ
กูตายเนี่ย
กูก็ตายเหมือนกัน จะทำกูเลย อันตีก็ไม่มี
สู้
เปิดเลยปะ
ยัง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 ใจเย็น เฮ้ยไอ้เหี้ยเปิดเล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 ย
โอ้โหพ่อ
เอาเร็วเร็วเร็วเลย
เฮ้ยมึงตีแรงวะ
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่
เรียบร้อยนะกูหลับ
เอาโถไว้เพื่อน
ไม่ถึงวะ
ไม่ได้วะ
เอาเรียวได้ไหมเอาเรียวได้ไหมที่เหลือปล่อยเลย
กลับกลับกลับได้ไหมกลับได้ไหมเราเดินกลับได้ไหม
กลับกลับก็ดีกลับก็ดีกลับก็ดีกลับเลยกลับเลยกลับเลย
เดินกลับดีกว่าครับเดินกลับดีกว่าครับ
ขอคลิปล่างกูจะไปคลิปล่าง
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ตามกันไปเว้ยเพราะเราเป็นขบวนการอบอบขวดโลก
เหี้ยแม่งมีบอลลอนด้วยไอ้เหี้ยคลิปเยอะชิบหาย ไม่นะป้อมฉัน
ไม่นะ
เฮ้ยดัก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 
กูวิ่งช้าจัด
เอาได้นะ ค่อยเปิดได้ปะ
วิ่งไปละ
โอ้ยเหี้ย โอ้อะไรเหี้ยกดที่โดน
โอ้กูตาย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันเยอะเกิน ไม่นะ
ไม่นะโสสว่างของเรา
ไม่นะไอ้เหี้ยตาเพื่อนกูตายไปสิบหกตัวไอ้เหี้ย
โอ้น่า
เฮ้ยมาแล้ว สุสุกิมิอ้าว
แม่งตายจะไม่แม่งตายจะไม่เหลือค่าแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>